สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัด เช้ามื้อนี้ยายหัดพามาอยู่หลักเจ็ดเด้อพี่น้อง ตลาดหลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของยายหัดนำ ฝากช่องน้อยๆเบิ่งให้ในเด้อพี่น้อง ยายหัดสิพามาสำรวจ ราคาการซื้อการขายของพี่น้อง เกษตรกรเฮาเนาะ มายายหัดสิพาลงไปเลาะเบิ่งบ้าน มาฟังเบิ่ง ก็เจ้าโซเหลกันเนาะพี่น้องเนาะ
งัวไผ่ตัวนี้
งัวแดง งัวแดงแม่ลูกงาม
เนี่ยพี่น้องเบิ่งตลาด บรรยากาศตลาดหลักเจ็ดเด้นี่พี่น้อง งัวหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้ ถ้าเลาะชมบรรยากาศเนาะพี่น้อง อากาศมันเริ่มเย็นแล้ว มันก็สิดังไฟเด้พากันยืนอ้อมกองไฟอยู่บัดนี้พี่น้อง
ควายทั้งควายทั้งงู ขายมันได้คนมันก็ขาย
ขายไอ้ตัวนี้ขายแล้ว
บ่ยังอยู่ตัวนึงจูงมาอยู่หันน่ะ จูงมาอัน ตัวนะ แม่สาวขาย
นายฮ้อยเพิ่นต่อกันพี่น้อง กำลังโซเลกัน จักสิได้กันบ่บุนี่
อันนี้เอานี่แม่โอ้ยงัวเฮานั่นแล้ว
แม่ลูกมันบ่แม่ลูก
แม่ลูกน้อยแหละ
ไปเอาไปเอา
14,500
ยายหันว่า14,500ว่าซั่นพี่น้องใส่ดูละไปเบิ่งโตงัว
ลูกแม่บ่ลูก 500 เออลูกแม่บ่
ใส่ตัวใด แม่ลูกนี่บ่
ลูกแม่บ่
ลูกตัวผู้
แม่12ลูก2,000เนาะ
ตัวผู้ พ่อไปเลี้ยงอยู่
ก็ไปเลี้ยง ก็ซื้อขนาดของเขาตัวเดียวก็ยัง12อยู่หั่น ลูกแรก
ลูกตัวนาเป็นตัวแม่แล้ว เห็นเขาเจ้าซื้อขายกันอยู่
มาเบิ่งงัวพ่อใหญ่ฝน
ไหลหัวค่ายเด้อไหลหัวค่ายได้บ้านนี้ส่งในเขตอำเภอวานาวเด้อ
ยายฝนว่าส่งในเขตอำเภอพรรณนาเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเด้อ หัวลูกเดียวเด้อ ทั้งยังบ่ได้สมมันขึ้นสองเทื่อล่ะ
สองเทื่อ
มาพี่มาพี่มาพี่ หน้าตาดีคือเจ้าของอีกเว้าก็ง่ายนิสัยก็ดีคันเลี้ยงได้หัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวใดเขาบ่เลี้ยงเดี๋ยวนี้
โอ้ยตัวนี้มันเลี้ยงดีได้ เอา8,000นี่
8,000บ่
เออ
มาผูกไว้นี่ 8,000
เออ เออถอดลูกมาดอกขายลูกมาแล้วแม่มันเหลืออยู่ 8,000
เหลือแม่น 8,000 ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นถอดลูกมันขายไปแล้ว
อยู่ดอก 120อยู่ ขายดี ปิดีหน้าตาดี งามอีกเอาออกจาก18 18 บ่ได้ฮอดสาวได้พี่น้องเอ้ยนำตลาดนี่มีตัวเดียวนี่ถือ
18ยายฝนห้องไว้18พี่น้อง
ง่ายจูงง่ายไม่น่าไม่หญิงเลี้ยงดี เว้าก็ง่ายแข้งขาบ่ดีดบ่ดองแข้งขาบ่เตะบ่ติงจับได้บายได้นี่
ได้ยักโตแล้วพ่อลูก
ลูกแรก
ลูกแรกแม่นบ่
อันนี้ตัวที่สองเอาไปต้มเอาเป็นตัวที่สองพอดีเลี้ยงอย่าไปเลี้ยงงัวน้อยน่ะเลี้ยงไปส้ม
แรก ยายฝนว่าลูกแรก
อยากได้18,000อุ้ยมีบ่อนค่าอยู่ดอกส่งค่ารถค่าเรือได้อยู่คำว่ารถเจ้าของไป งัวแม่ย่าแม่หญิงไอ้นี่งัวโคกหินแห่เอาดู
ต่อรองได้อยู่บ่พ่อ
ต่อได้ต่อได้ต่อได้
ต่อรองได้เด้อยายฝน
มาจับเบิ้งบายเบิ้งนิสัยดีคือเจ้าของนี่เว้ากระม้วน
ม้วนโลกเจ้าของมันเว้าน่ะ
ท่านในโลกก็ม้วน
สัตว์ในโลกก็เสียงติ่ม
<laughs> ฝากเบอร์ให้พ่อ
062
062
171
171
4487
4487
ผู้เลือสนใจติดต่อมา
ติดต่อพ่อฝนเนาะ ตายาเพิ่นฝนสั่งฝ่าเด้อพี่น้อง
มาพี่เด้อพี่น้องเด้อเว้ากะง่ายขายกะคล่องบ่ได้อามึงราคามันบ่ได้
งามอยู่พี่น้อง
นั่นเด้อ
ความสูงเพิ่นก็โออยู่แต่ว่างัวมันจะเป็นงัวขาดน้ำเลี้ยงงัวขาดน้ำเลี้ยงเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้งัวเข้าไปเล่หลายงัวเล่หลาย งัวเล่ร่อนหลาย เล่ร่อน
น่าสนใจโทรหายายฝนเด้อพี่น้อง โทรหาแล้วโหลดรับตลอดบ่มีปิดเนาะพ่อเนาะ
อ่ะ18ออกไปแม่เอาออกไปแม่ คันโกนี่พี่ใส่มันผู้ดีได้เห็นแล้วเห็นเดียวนึงแล้ว
ละ ลักนี่แต่ฝนจองแล้วแม่นบ่
ตาน้ำมันมะกอกว่าส่วนตัว
เดี๋ยวใส่กับควายนี่ บรรยากาศตลาดหลักเจ็ดเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเลาะมาชมเบิ่งงัวควาย เข้าหลายมื้อนี้พี่น้อง เปิดทุกวันพฤหัส มาหาเลาะเบิ่งโลด สิได้เบิ่งงัวเบิ่งควาย เบิ่งแล้วจั่งซื้อ เบิ่งดีๆ จั่งซื้อพี่น้อง ย้านถืกงัวหมอกงัวหมันจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาต้องมาเลาะเบิ่ง มาเลาะซื้อเอง อย่าให้เขาตั๋วเฮาได้
ของ 37
โอ้ย น่าเกลียดหลาย โอ้ ไว้แล้วยังบ่ได้
เบิ่งพ่อค้า
มันบ่แม่นแค่เข้ามือไผผู้ใดขอได้ ได้ผู้นั้น บ่แม่นแม่นบ่ได้อ้าย ได้ มันคนละรอด ครับผม
บ่ได้ขอเป็นปีนี่ลุงพี่ ใจ
ลูกพี่วัด
มีไงเจ้ามัน
ลูกพี่วัดแจกให้ขนาดวะ
โอ้ย แจกจนบ่เหลือ อย่ามาหรอก